โดดกันได้นะคะ ด้านหลังเลยค่ะ warm up ก่อนสนุกนะคะ โอ้ วู้ โชว์เต่ามาหน่อยเร็ว ก็เคยมั่นใจในความรักว่ามันคือนิยายที่ในตอนสุดท้ายต้องดี และแล้วความฝันก็สลายเมื่อความจริงที่มีนั้นคือเราต้องเดินแยกทางแต่วันนี้พอมองย้อนไปฉันเพิ่งได้เข้าใจว่าเธอไม่มีความหมายถึงฉันมีเธอหรือไม่มีเธอ ใจก็ยังสบายไม่มีปัญหาไม่มีขาดเหลือเกินอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ขาดไม่เกินเมื่อนาฬิกายังหมุน อากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงเหมือนกันยังมีความฝันได้ทำตามหัวใจ ก็เดินต่อไปไม่เคยหยุดสักวัน ตัวคนเดียวเท่านั้นไม่มีเธอเป็นส่วนเกิน ที่เคยมั่นใจในความรักที่เคยอ่านนิยายที่เคยรอแค่ชายเรื่องราว ก็คงไม่รอใครอีกแล้วต่อจากวันนี้ไปขอ take care ตัวเองได้ไหม และวันนี้พอมองย้อนไปฉันเพิ่งได้เข้าใจว่าเธอไม่มีความหมายถึงฉันมีเธอหรือไม่มีเธอ ใจก็ยังสบายไม่มีปัญหาไม่มีขาดเหลือเกินอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ขาดไม่เกินเมื่อนาฬิกายังหมุน อากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงเหมือนกันยังมีความฝันได้ทำตามหัวใจ ก็เดินต่อไปไม่เคยหยุดสักวัน ตัวคนเดียวเท่านั้นไม่มีเธอเป็นส่วนเกิน มีส่วนเกินไหมฝั่งนี้ อ้าว ขอมือหน่อยแล้ว ตรงกลางยืน ไม่มีขาดเหลือเกินอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ขาดไม่เกินเมื่อนาฬิกายังหมุน อากาศก็ยังเปลี่ยนแปลง ยังมีความฝันได้ทำตามหัวใจ ก็เดินต่อไปไม่เคยหยุดสักวัน ตัวคนเดียวเท่านั้นไม่มีเธอเป็นส่วนเกิน ไม่มีวันเจ็บช้ำรักนี้ไม่มีส่วนเกิน
สวัสดีน้องฝ้ายสวัสดีค่ะ วันนี้เต้นคนเดียวเหงาไหม
เหงาค่ะ
ปกติจะมีพี่เติ้ลคอยเต้นอยู่ด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เหงาเลย
แต่วันนี้ก็เป็นเพลงพิเศษที่อยู่ในอัลบั้มฝ้ายด้วย
ใช่
ก่อนที่จะคุยเรื่องอื่นๆต้องนี่เลยคุยเรื่องรูปร่างของฝ้ายก่อนเราไม่ได้เจอกันสัก 2-3 เดือนเนาะตั้งแต่คราวที่แล้วนะคะผอมลงไหมผอมลงไหม
ใช่ค่ะ
เนาะนี่ดูคุณพี่สองท่านนี้เห็นผลของจริงโอ้โหน่ารักมากนี่น้องสาวปุยฝ้ายนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เป็นน้องชาย
วันนี้น้องสาวใส่รอดอ
วันนี้เป็นทักพี่แนนพี่แนนงงเฮ้ยคนเดิมป่ะเนี่ย เป็นรอดอที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ใส่ชุดรอดอแต่ว่าขนตายาว
นี่เจ๊ไม่ได้แซวนะคือเจ๊ชมเขาเดี๋ยวเขาบอกอดใจอีกปีเดียวปีหน้าจะมาเปลี่ยนแนวเลยนะคะพอเข้ามหาลัยปุ๊บเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะอ่ะที่ตอนนี้คือเราเห็นว่าน้องฝ้ายผอมลงอีกแล้วเนาะต้องถามว่าผอมลงจริงๆหรือเปล่าคะ
ก็ลงจากคราวที่แล้วอีก2 กิโล
ลงอีก2 กิโลตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะใช่ค่ะ น่าจะเหลือประมาณ50-51 กิโล
อาย
แต่ยังอยู่เลข5อยู่เลยอะ
ใช่อายมากเลยเพราะนี่เตี้ยกว่าเขาเยอะแต่ว่าเกือบ50 แล้วน้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นทุกวันเลยนะคะขึ้นตามอายุหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าลมเสียใช่ไหมคะนี่ถูกใจถูกใจเห็นไหมนี่แสดงว่าฝ้ายนี่ไปเข้าคอร์สมาริฟาสตลอดเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
โอ้ ใช่ค่ะก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะแวะเวียนเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่สม่ำเสมอเพราะว่า ทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าเราเข้าบริการเนี่ยเข้าไปทำทรีทเมนต์อย่างต่อเนื่องจะทำให้ระบบในร่างกายมันอยู่ตัว
ค่ะ อ๋อ
ใช่ก็มีช่วงนึงที่เบรกไม่ได้ไปทำประมาณ 4-5 เดือน
ค่ะ
ก็ไม่ขึ้นนะคะใช่น้ำหนักไม่ขึ้นเลยก็เลยถามเขาบอกว่าพอเราทำเป็นประจำเนี่ยร่างกายมันปรับแล้วมันก็จะขึ้นยากแล้ว
ไม่ขึ้น อ๋อคือคงที่ก็จะเห็นได้ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นเลยแล้วก็ไม่ได้ไปทำทีเหมือนสมัยที่ตอนอยู่ในบ้านตอนนั้นที่เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
พรีเซนเตอร์ด้วย
ลดลงไปเยอะค่ะไม่ค่อยได้เข้า
โอ้โหแบบว่าโอเคมากเลยเนาะเราเห็นวันนั้นที่แนนเจอพี่ฮันนี่ที่แกไปเดินช้อปปิ้งตามห้างก็รูปร่างดีแบบว่าดีคงที่
ใช่ค่ะ
พี่เฮเลนตอนนี้เขาคลอดน้องใช่ไหมคะไปเจอที่สถานทูตที่ไปหลายที่มาก <laughs> เจอจริงๆเสร็จแกไปต่อพาสปอร์ตแกมาที่สถานทูตแกก็ผอมลงแบบมากๆคนล่าสุดไหมคะ
อ๋อพี่เรียนนี่ ล่าสุดนี้ลงมาประมาณ20 กิโลเกือบ30 กิโลค่ะเพราะว่าหลังคลอดนะคะ
โอ้โห ค่ะ
น้ำหนักจะลงเยอะอันนี้คือเซตแรกที่ทำไปลงประมาณเกือบ30 โลแล้ว
โอ้โห เนี่ยเราต้องไปแอบดูนะคะจะได้เห็นผลว่าเป็นยังไงอย่างฝ้ายที่เข้าคอร์สอะไรบ้างเพราะมีหลายๆท่านเพิ่งมาครั้งแรกอาจจะไม่รู้ว่าฝ้ายต้องทำทรีทเมนต์อะไรบ้าง
โอ้จริงๆก็ ทำเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าถาม
ตัวหลักๆ
ตัวหลักๆเนี่ยฝ้ายก็จะมีทำตัวใหม่ล่าสุดด้วยแล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
RFT ด้วย ก็คือเป็นการส่งคลื่นลงไปในชั้นไขมัน
อืม ค่ะ
ทำให้ไปสลายไขมันแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกระชับ
นี่นะคะมันก็เป็นขั้นตอนคล้ายๆกระบวนการตามธรรมชาติของเราเพียงแต่ว่ามีเทคโนโลยีแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเท่านั้นเองนะคะใครอยากสวยรูปร่างดีหุ่นเรียวแบบนี้อย่าแค่ตัดสินใจนะคะต้องไปเลยด้วยตัวเองนะคะแค่คิดนี่ไม่พอแล้วนะคะคราวหน้ามาจะได้มาอวดหุ่นสวยกับปุยฝ้ายบ้างนะคะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณน้องฝ้ายมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆที่วันนี้ก็มารอกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆแล้วเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆของนักล่าฝันทุกคนเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนทุกกำลังใจก็ยังอยู่เหมือนเดิมฝ้ายเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็จะรู้สึกดีใจแล้วก็มีกำลังใจอย่างฝ้ายนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ อยากจะให้เป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไปค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะขอเสียงให้กับฝ้าย AF4 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหน่ารักจริงๆนะคะเหนื่อยกันหรือยังคะ